สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Spirit Homecoming เป็นเรื่องราวที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงของคุณยายคังอิลซอลที่เคยถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวเป็นหญิงบำเรอช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หนังเริ่มเรื่องมาที่ยองฮีนางดูข่าวของฮัสซันคิมให้สัมภาษณ์เรื่องการถูกทหารญี่ปุ่นจับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อจะไปเป็นนางบำเรอในค่ายถ้าป่วยจนรับแขกไม่ไหวพวกทหารจะปล่อยให้เธอตายหรือไม่ก็ฆ่าทิ้งมันคืออดีตที่น่าอัปยศจนถึงเวลานี้เหยื่อที่ถูกทำแบบนั้นก็ยังไม่กล้าพูดออกมายองฮีก็รำลึกถึงอดีตตัวเองและก็เพื่อนๆที่ถูกบังคับให้ไปเป็นนางบำเรอกามเธอไม่เคยคิดจะเล่าอดีตให้กับใครฟังจนกระทั่งวันนี้เธอได้ดูข่าวในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ณ หมู่บ้านเล็กๆในกอชางจองมินเด็กสาวจอมแก่นที่แอบมาเล่นสนุกกับเพื่อนๆมองดูชายหนุ่มในหมู่บ้านที่ถูกเกณฑ์ให้ไปช่วยรบกับทหารญี่ปุ่นขณะกลับบ้านเธอเนี่ยก็วิ่งเข้ามากอดพ่อที่เพิ่งกลับมาจากทำงานและก็ขึ้นขี่หลังพ่อร้องเพลงอย่างมีความสุขถึงในบ้านเธอน่ะจะถูกแม่ดุที่เล่นเกมเดิมพันเอาเครื่องรางประจำตัวของเพื่อนมาแม่ก็เลยใช้พ่อเอาเครื่องรางไปคืนเพื่อนลูกก่อนจะตีเธอจนขาลายตกกลางคืนแม่ก็มาขอโทษลูกสาวแล้วก็บอกว่าที่ตีน่ะเพราะว่าแม่รักและก็อยากให้ลูกนั้นเป็นคนดีพร้อมกับได้แต่งงานมีคู่ครองที่ดีด้วยวันต่อมาพวกทหารน่ะก็มาที่บ้านแล้วก็บังคับเอาตัวจองมินไปพ่อแม่ก็ตกใจเพราะได้ยินข่าวลือมาว่าคนที่ถูกลักพาตัวไปน่ะมักจะไม่ได้กลับบ้านเลยพ่อก็เลยเข้าไปปกป้องลูกก่อนถูกทหารทำร้ายแม่ก็เลยขอร้องว่าอย่าเอาตัวลูกเธอไปเลยแต่ว่าเธอน่ะก็ถูกขู่ให้รีบแม่ก็พาลูกเข้าไปเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็บอกว่าแม่น่ะซ่อนเงินไว้ให้ลูกเพื่อจะให้ใช้จ้างคนพากลับมาที่กอชางและเธอก็สอนให้ลูกน่ะมีสติไว้จะได้ไม่จนปัญญาและก็นำเครื่องรางที่เพิ่งทำเสร็จนะให้กับลูกติดตัวแม่ขอให้ลูกจำชื่อพ่อกับแม่ไว้และก็อย่าลืมว่าบ้านตัวเองอยู่ที่ไหนพ่อแม่เนี่ยก็นั่งคุกเข่าร่ำไห้มองลูกสาวที่ถูกบังคับพาตัวออกไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปัจจุบันอึนคยองก็ถูกแม่แนวฝากเป็นลูกศิษย์สำนักสงฆ์หลังลูกเงียบไม่ยอมเปิดปากพูดอะไรอึนคยองน่ะก็ทำความรู้จักกับเอริสาวอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์สำนักเธอทำให้อึนคยองน่ะสบายใจพอที่เธอน่ะจะยอมเปิดปากพูดเอริน่ะก็เล่าให้กับหญิงชราเจ้าสำนักฟังว่าอึนคยองชอบตื่นมากลางดึกแล้วก็ร้องไห้บางครั้งเธอก็พูดพึมพำกับตัวเองเหมือนกับคนบ้าเจ้าสำนักพอใจเพราะว่ารู้สึกว่าเด็กคนนั้นน่ะมีญาณพิเศษย้อนกลับไปในอดีตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม พวกเด็กสาวรวมถึงจองบินก็ถูกพาตัวนั่งรถไฟไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีใครในขบวนรู้เลยว่าพวกเธอจะถูกพาไปที่ไหนบางคนก็เพิ่งถูกจับตัวมาเด็กสาวคนหนึ่งก็เลยพูดว่าบางทีพวกเราน่ะอาจถูกส่งไปที่โรงงานรองเท้าจองมินก็ทำความรู้จักกับยองฮีเด็กสาววัยสิบห้าปีที่มาจากซังจูยองฮีน่ะก็ทักเครื่องรางที่จองมินน่ะพกพามาด้วยจองมินน่ะก็เลยบอกว่ามันคือเครื่องรางประจำตัวที่แม่น่ะให้มา และก็ห้ามคนอื่นแตะไม่งั้นเจ้าของจะโชคร้าย ยองฮีก็บอกว่าเธอน่ะกำพร้าแม่หลังจากที่แม่คลอดน้อง เธอมาจากครอบครัวใหญ่ที่มีพี่น้องรวมกันห้าคน เมื่อรู้ว่าอายุพอๆกัน ยองฮีน่ะก็ขอจองมินเป็นเพื่อน เธอคิดว่าจองมินน่ะโชคดีที่เป็นลูกคนเดียว และพ่อแม่น่ะคงจะรักมากแล้วก็ห่วงมาก จองมินน่ะก็แย้งว่าพ่อใจดี แต่แม่น่ะใจร้ายชอบดุชอบตี เธอสงสารยองฮีที่กำพร้าแม่และก็ไม่มีของติดตัว ก็เลยนำเครื่องรางให้กับยองฮีถือไว้ ต่อมาเด็กสาวก็ถูกทหารญี่ปุ่นเลือกให้ลงมาจากตู้ เมื่อถึงสถานีในจีนใกล้แม่น้ำหมูตัน รอบนี้จองมินและก็ยองฮีน่ะถูกเลือกให้ลงไปด้วย ปัจจุบันเจ้าสำนักคนทรงน่ะก็มาหายองฮีที่บ้าน และวานให้เธอที่เป็นช่างเย็บผ้าและก็ทำเครื่องรางขาย ช่วยตัดชุดใหม่ให้หน่อย ยองฮีมีลูกชายคนหนึ่ง แต่ตอนนี้ลูกชายน่ะออกไปจ่ายตลาด อึนคยองน่ะก็เข้าไปจับเครื่องรางที่ยองฮีทำขาย ก่อนที่ภาพในอดีตที่โหดร้ายจะทำให้เด็กสาวน่ะถึงกับสลบไป อดีตที่โหดร้ายที่ว่าก็คือ หลังจากที่ลงมาจากขบวนรถไฟ พวกเด็กสาวก็ถูกพาตัวไปค่ายทหารญี่ปุ่นที่ภายนอกดูเหมือนกับเป็นที่พักคนงาน พวกเธอทำความรู้จักกับพ่อเลี้ยงและก็แม่เลี้ยงชาวเกาหลีที่เป็นคนดูแลสถานที่ และก็ถูกเตือนให้ใช้แต่ภาษาญี่ปุ่น พร้อมกับห้ามพูดภาษาบ้านเกิดตัวเองเด็ดขาด แม่เลี้ยงก็เลยเข้ามาถามอายุของจองมินทำให้ได้รู้ความจริงว่าเธออายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น และก็เด็กสุดในกลุ่มด้วย เธอถูกพาตัวไปหาหมอเพื่อตรวจโรค และก็เยี่ยมพรหมจรรย์ หมอเลยลงความเห็นว่าเธอยังซิงอยู่ ก่อนที่เธอจะถูกพาตัวไปล้างเนื้อล้างตัวเพื่อต้อนรับแม่ทัพขี้เหล้าซึ่งก็เป็นแขกคนแรก ปัจจุบันอึนคยองก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายในบ้านของยองฮี ก่อนถามว่าสิ่งของที่เธอจับเมื่อกี้มันคืออะไรหญิงชราเนี่ยก็เลยบอกว่ามันคือเครื่องรางนำโชคที่เรียกว่าเกเวบุลโนริเก อึนคยองน่ะก็บอกว่าพอเธอจับมัน เธอได้เห็นภาพทหารและก็ผีเสื้อ พร้อมกับเห็นเครื่องรางแบบนี้ในฝันด้วย ในอดีตขณะที่ขุดหลุมทหารญี่ปุ่นที่ถูกกองกบฏประกอบไปด้วยชาวบ้านคนจีน และก็ทหารเกาหลีบางส่วนที่มาช่วยญี่ปุ่นรบเพื่อจะมาปราบกบฏที่มีอาวุธ และจำนวนคนที่น้อยกว่านั้นถอยกลับไป ทหารเกาหลีใกล้ตายคนหนึ่งเนี่ยก็ยิงทหารญี่ปุ่นจนตายทำให้ผู้กองน่ะโมโหมาก เขาก็เลยฆ่าทหารเกาหลีคนนั้นทิ้งซะ พวกทหารญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเข้าไปในเพื่อระบายความแค้นที่ถูกทหารเกาหลีน่ะทรยศ ทหารคนหนึ่งในก็นำชุดจากศพของชาวบ้านให้กับเด็กสาวใส่ ทหารหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าธนากะก็เข้ามาในห้องของจองมิน โดยเขามีเวลาอยู่กับเธอแค่สิบนาทีเท่านั้น เพราะว่าที่ด้านนอกน่ะมีคนมาต่อคิวยาวมากๆ ธนากะก็บอกให้เธอน่ะนอนพักผ่อน จองมินเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าเธอไม่ให้บริการแขก เธออาจจะเกิดปัญหาขึ้นก็ได้ เขาก็เลยเอาเงินที่ถูกแลกเป็นคูปองน่ะยื่นให้กับเธอเป็นค่าบริการ และก็ขอให้เธอนั่งลงที่เตียง ก่อนจะเล่าว่าตอนแรกเขามาที่นี่เพราะว่าสงสัย แต่พอเข้ามาเห็นสภาพของเธอเนี่ยก็เกิดเปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอทำให้เขานึกถึงน้องสาว จองมินลุกขึ้นมาคุยกับเขาแล้วก็บอกว่าทหารบางคนน่ะก็พูดแบบนั้น บางคนน่ะก็ว่าเธอเหมือนแม่ ธนากะก็บอกว่ามันคงจะเป็นความกลัวตาย ที่ทำให้พวกทหารน่ะพูดแบบนั้น เขาก็เลยถามชื่อเธอไว้ เธอก็เลยบอกว่าชื่อมาสโกะ ซึ่งก็เป็นชื่อที่เธอน่ะใช้อยู่ที่นี่ เธอไม่ยอมบอกชื่อจริงที่เป็นภาษาเกาหลี โดยโกหกไปว่าเธอน่ะจำชื่อตัวเองไม่ได้ ในวันที่อากาศดี บางครั้งพวกสาวๆน่ะก็ได้รับอนุญาตให้มานั่งข้างนอก เด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นบ้าเสียสติก็เข้าไปกวนทหารญี่ปุ่นที่ยืนเฝ้า สาวที่ดูเหมือนหัวโจกเนี่ยก็เลยเข้าไปดึงเพื่อนมา และก็ใช้เสน่ห์กล่อมทหาร เพื่อจะขอเวลาให้สาวๆอยู่ด้วยกันสิบนาทีเพียงลำพัง และก็สัญญาว่าจะให้บริการเขาดีๆเป็นการตอบแทน พอทหารออกไป สาวหัวโจกน่ะก็ตบหัวเพื่อนที่ทำให้เกือบซวย พวกสาวๆที่รู้เรื่องเนี่ยก็เล่าว่าพี่ชายของเด็กที่เสียสตินั้นเป็นทหารที่มาช่วยญี่ปุ่น แต่ว่าเขาถูกพาตัวมาที่ค่ายและก็ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาน้องสาว เธอก็เลยเรียกทหารในเครื่องแบบทุกคนว่าพี่ เพราะนึกว่าเป็นพี่ชายของตัวเอง ปัจจุบันหลังทราบข่าวว่ารัฐบาลเสนอเยียวยาผู้หญิงยองฮีก็เดินทางไปสำนักงานเขตใกล้บ้านเพื่อจะลงทะเบียนตอนแรกเธอก็ไม่กล้าบอกว่ามาทำอะไรที่นี่และกำลังจะเดินออกไปอยู่ๆเจ้าหน้าที่หญิงในนั้นก็พูดว่าเขตเราน่ะยังไม่มีใครมาลงทะเบียนเลยสักคนเจ้าหน้าที่ชายเลยบอกว่าเรื่องพันนั้นใครมันจะกล้าแฉตัวเองล่ะยกเว้นแต่คนบ้ายองฮีฉุนจัดก็เลยเข้าไปขึ้นเสียงใส่เจ้าหน้าที่ชายคนนั้นว่าฉันนี่แหละคนบ้าและคุณจะทำไมในอดีตเวลาผ่านไปเด็กใหม่นั้นก็ถูกพาเข้ามาเรื่อยๆในวันที่ทหารมาเยอะเด็กสาวนั้นก็ทำงานทั้งวันสาวๆบางส่วนก็ถูกใช้งานมาขนฟืนเพื่อนคนหนึ่งก็เลยเข้ามาเมาส์กับจองมินและก็ยองฮีเรื่องนางบำเรอที่หลบหนีไปและก็โดนฆ่าแขกคนหนึ่งที่แอบชอบเธอและก็อยากแต่งงานด้วยหลังจบสงครามน่ะบอกเธอมาอย่างนั้นจองมินก็บอกกับเพื่อนว่าไอ้พวกญี่ปุ่นน่ะมันก็เหมือนกับสัตว์อย่าไปเชื่อคำพูดของมันมากนักตอนนี้สงครามน่ะใกล้จบแล้วอย่าเชื่อใจใครนอกจากพวกเราเองจองมินมีแผนในการจะหนีแต่ก็ยังไม่ทันได้บอกวิธีพวกทหารก็มาเร่งให้เธอทำงานต่อระหว่างทางกลับจองมินก็เกิดเจ็บท้องก็เลยถูกส่งไปนอนห้องพยาบาลเธอสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงทหารต่อว่าหมอที่ไม่ได้เฝ้าคนเจ็บจองมินก็ร้องไห้และก็คิดว่าจะต้องรีบหนีไปจากนี่แล้วปัจจุบันยองฮีน่ะไปหาหมอเพื่อจะฟังผลโรคมะเร็งซึ่งลามใหญ่จนผ่าตัดออกไม่ได้ต่อมายองฮีน่ะก็ถอดสังขารไปหาเจ้าแม่สำนักส่งเพื่อจะเอาชุดและก็เครื่องรางน่ะไปส่งสำนักก็บอกว่าอันคยองกับเอริน่ะรักกันดีเหมือนกับพี่น้องยองฮีก็บอกว่าเธอน่ะอิจฉาเจ้าสำนักก็บอกว่าจะอิจฉาทำไมเธอเองก็มีลูกยองฮีน่ะก็ตอบว่าใช่แต่ลูกชายของเธอน่ะเป็นลูกบุญธรรมไม่ใช่ลูกในไส้เพื่อนหรือว่าเจ้าสำนักก็ถามเธอว่ามีปัญหาอะไรไหมยองฮีเลยบอกว่าเอริกับอึนคยองน่ะทำให้เธอนึกถึงเพื่อนสมัยเด็กเธอก็เลยวานให้เพื่อนคนทรงน่ะช่วยทำพิธีเรียกวิญญาณกลับบ้านให้เธอในอดีตธนากะทหารหนุ่มที่เป็นมิตรก็นัดจองมินมาเจอกันแบบลับๆก่อนนำแผนที่สำหรับใช้หนีมาให้เธอเขาเตือนให้เธอน่ะระวังหน่อยเพราะมีทหารน่ะเฝ้าเวรอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะดูเงียบสงัดตกกลางคืนจองมินกับเพื่อนอีกสามคนก็พากันหอบสัมภาระเตรียมหนีพวกเธอก็ใช้โอกาสที่เพื่อนหญิงสติไม่ดีเนี่ยกรีดร้องแล้วก็แอบย่องหนีไปตอนนั้นพอทหารพบว่าผู้หญิงบางส่วนน่ะหนีไปเสียงวอเตือนน่ะก็ดังขึ้นพวกเขาก็เลยรีบไปตามจับอุกบุญเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของจองมินน่ะก็เดินพลัดหลงและก็โดนทหารจับได้เธอก็เลยโกหกว่าเธอหนีมาคนเดียวทั้งๆที่ถูกทรมานสาหัสแต่พวกทหารน่ะก็ไม่เชื่อพวกของจองมินที่แอบดูอยู่ก็รู้สึกผิดจองมินไม่อยากทิ้งเพื่อนไว้ก็เลยจะไปช่วยยองฮีที่เป็นเพื่อนรักเลยจำใจต้องตามเธอไปด้วยแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งน่ะก็เลยจะหนีไปทางฝั่งของแม่ทัพขี้เหล้าน่ะก็ต่อว่าลูกน้องที่ไม่เฝ้าค่ายให้ดีพร้อมกับให้ยอมสารภาพว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างเด็กสาวหัวโจกที่เคยอยู่เบียงยางก็ตอบผู้กองเป็นภาษาเกาหลีผู้กองก็เลยมาขัดจังหวะพอรู้ว่ามีธุระต้องไปเคลียร์ห้ามให้ใครนะกลับเข้าอาคารเด็ดขาดก่อนจะเอาไปเข้าคุกต่อมาสาวบางส่วนที่ป่วยบ่อยๆจนรับแขกไม่ไหวก็ถูกพาตัวนั่งรถออกไปสาวๆในค่ายเนี่ยก็รู้มาว่าเธอพวกนั้นถูกพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ในเมืองแต่ความจริงแล้วพวกเธอน่ะถูกพาไปหลุม ปัจจุบันขณะที่นั่งรถไฟกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดยองฮีเนี่ยก็เลยขอให้อึนคยองเป็นหลานสาวของเธอจนกว่าเธอจะสิ้นลมอึนคยองเนี่ยก็ตอบตกลงในสถานที่ทำพิธีส่งวิญญาณกลับบ้านอึนคยองก็เกิดภาพนิมิตก่อนถูกวิญญาณของจองมินเนี่ยเข้าสิงเธอเดินเข้าไปถามยองฮีว่าเธอโอเคไหมและภาพก็ตัดไปที่อดีตเป็นช่วงเวลาสิ้นสุดของสงครามและก็มีการประกาศว่าฝ่ายจักรวรรดิพ่ายแพ้ทหารญี่ปุ่นในค่ายถูกจีนโจมตีจนต้องหนีเพื่อต้องการทำลายหลักฐานเมื่อถูกจับขึ้นศาลโลกจะได้ไม่ต้องถูกลงโทษในชดใช้ จองมินก็ให้กำลังใจยองฮีที่ดูหมดอาลัยตายอยากพร้อมกับยื่นเครื่องรางให้แล้วก็ตบหน้าเพื่อนเพื่อเรียกสติชาวบ้านและก็ทหารเกาหลีที่โกรธแค้นก็บุกเข้ามาโจมตีทหารญี่ปุ่นครั้งนี้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเสียเปรียบเพราะจำนวนคนน้อยกว่าเด็กสาวบางส่วนรวมถึงจองมินและก็ยองฮีเนี่ยก็วิ่งหนีกันอย่างชุลมุนเมื่อลูกน้องถูกฆ่าตายหมดผู้กองก็หนีไปก่อนจะไปเจอเข้ากับยองฮีและก็จองมินที่เข้าไปหลบในทุ่งหญ้าและก่อนจะฟาดดาบซ้ำผู้กองเนี่ยก็ถูกทหารเกาหลีตามมายิงใส่กลางอกสองสาวก็ดีใจเพราะนึกว่าจะได้กลับบ้านแล้วพวกทหารพันธมิตรเนี่ยก็ช่วยกันดึงสองสาวลุกขึ้นเพื่อจะพาหนีก่อนผู้กองที่ยังไม่ตายสนิทน่ะจะเล็ง จองมินก็เลยบอกลายองฮีก่อนที่ทหารเกาหลีเนี่ยจะยิงใส่ผู้กองซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนสิ้นใจจองมินก็บอกกับยองฮีว่าเดี๋ยวจะตามกลับบ้านไปนะตัดมาที่ปัจจุบันยองฮีก็ร้องไห้และก็พูดขอโทษวิญญาณของจองมินจองมินในร่างของคนทรงก็บอกว่าไม่เป็นไรเธอมาอยู่ที่นี่แล้วยองฮีก็บอกกับจองมินว่าถึงร่างกายน่ะจะได้กลับบ้านแต่จิตวิญญาณของฉันน่ะถูกทิ้งไว้ตรงนั้นในวันที่เธอตายจองมินก็บอกขอบคุณยองฮีที่ทำพิธีเรียกเธอและก็ดวงวิญญาณอื่นให้กลับบ้านยองฮีก็ขอบคุณเครื่องรางของจองมินที่ทำให้เธอรอดและก็มีกำลังใจอยู่ต่อและเธอจะตามยองมินไปในอีกไม่ช้าจองมินก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งรีบให้กินของอร่อยๆและก็ทำอะไรที่สนุกสักพักใหญ่แล้วค่อยตามมาก็ได้จองมินก็นอนหลับบนตักของยองฮียองฮีที่เป็นหญิงชราเนี่ยก็ล้มฟุบก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอึนคยองที่เป็นร่างทรงของจองมินก็ทำพิธีส่งวิญญาณเหยื่อต่อให้เสร็จวิญญาณของจองมินและคนอื่นก็กลายเป็นผีเสื้อบินกลับบ้านไปและจองมินก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่พร้อมกับนั่งกินข้าวร่วมกันอย่างมีความสุขและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดูไปก็น้ำตาคลอไปนะคือภาพในหนังเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าหนังเรื่องอื่นนะครับแต่ว่า story เรื่องราวที่เราได้รับรู้น่ะมันทำให้เราสะเทือนใจอย่างมากเลยหนังไม่ได้ใช้ความสะเทือนใจจากความรุนแรงเนี่ยมาบีบคั้นน้ำตาจากคนดูนะครับแต่เป็นการใช้อารมณ์ร่วมกับความรู้สึกของตัวละครถ่ายทอดความอัดอั้นความเสียใจจากเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตใครที่ดูแล้วไม่เสียน้ำตาเนี่ยถือว่าใจแข็งมากๆเลยส่วนตัวน่ะมองว่าหนังแบบนี้แหละคือหนังที่ถ่ายทอดเรื่องราวของสงครามโลกที่เป็นของจริงได้แถมตอนจบเนี่ยก็ซึ้งแบบขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทำมาได้ดีมากๆเลยสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดเจ็ด คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าเนี่ยเสียดายที่ไม่มีคะแนนเลยและหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้เรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ